โอเคนะครับ วิดีโอนี้เรามาคุยเรื่องของ Price Pattern นะครับ ที่ไม่ใช่ หนึ่ง แท่ง สอง แท่ง สาม แท่งนะ แต่เป็นการเคลื่อนไหวราคาของทั้งกลุ่มนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ มันจะต้องใช้ Trend Line ประกอบนะครับ ตอนนี้อันนี้จริงๆแล้วอะครับ คือ จริงๆแล้วมันเป็นแค่เรื่องของการ break out นะครับ หรือกลับตัวบน Trend Line เท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าเอ่อพอเอา Trend Line เข้าไปประกบ แล้วเราเห็นการเคลื่อนไหวของรูปแบบของราคาเนี่ยนะครับ มันเข้าล็อกตามแต่ละ pattern รูปเหล่านี้ มันก็มีแค่ชื่อเรียกของมันเท่านั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันก่อน แล้วค่อยไปดูชาร์ตจริงนะครับ อย่างรูปที่หนึ่งเนี่ย ชื่อของเขาคือ head and shoulder ก็คือหัวและไหล่นะครับ โดยลักษณะเนี่ย ถ้าเราดูจากการเคลื่อนไหวของราคาที่เขาลากแบบนี้นะครับ มันก็คือตรงนี้เป็นหัวคน และซ้ายขวาเนี่ย ก็ดูเหมือนไหล่ของคน เหมือนคนยืนนะครับ เรานึกถึงตัวเองเวลาส่องกระจก เห็นหัวและมีไหล่ซ้ายไหล่ขวา เขาก็จะเรียก pattern นี้ว่า head and shoulder นั่นเองนะครับไหล่ซ้ายไหล่ขวาไม่จำเป็นต้องเท่ากันเสมอไปก็ได้นะนะครับ ก็ถือว่าเป็นรูปของ head and shoulder นะครับ head and shoulder หมายความว่าอะไรอ่ะดูนะครับ ก็หมายความว่า ตรงเนี้ย low สอง low เนี่ย มันถูกตี trend line เอาไว้นะครับ ดังนั้นถ้ามันหลุดนะครับ ราคาตรงเนี้ยที่ผมจะชี้ตรงเนี้ย มันหลุดลงมาปุ๊บ มันก็มีแนวโน้มที่จะวิ่งลงไปนะครับ เมื่อลงไปแล้วบางคนเขาก็จะเอาเป้าหมายนะครับ สมมุติเขาเข้าคำสั่งบริเวณตรงจุดที่ผมวงตรงนี้ อ่ะ เป็นสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ ตรงนี้ เป้าหมายของราคาเขาก็คิดว่ามันก็น่าจะสูงประมาณไหล่ข้างนี้แหละ นี่คือเป้าหมายของราคานะครับ ก็คือ จากจุดที่มันเบรกลงมาเนี่ย มันน่าจะวิ่งไปเท่ากับไหล่ของมัน หรือบางคนก็มองเท่าหัวเลยก็ได้นะ อาจจะวิ่งไปเท่าหัวเลยก็ได้นะ คือลงไปอีกนะครับ ระยะเท่ากันแบบนี้ ก็ได้นะครับ ก็ไปเอาเครื่องมืออะไรที่อยู่ในชาร์ตมาวัดก็ได้นะครับ ก็มีวิธีวัดหลายวิธี แต่ว่ามันเป็นชื่อเรียกนะครับ ถ้าเห็นแบบลักษณะเอ้ยกราฟแบบนี้คือ head and shoulder นะครับ ต่อมา rectangle นะครับ ซึ่งจริงผมก็ไม่ค่อยสนใจจำมันเท่าไหร่นะ เพราะมันมีอะไรครับ มันก็แค่ break out นะครับ หลุดแนวรับ หลุดแนวรับแล้วก็แค่หลุดลงไป หลุดลงไปรับการวัดเป้าหมายที่ง่ายที่สุดก็ จากจุดที่หลุดไปถึงตรงนี้เท่าไหร่ก็เป้าหมายก็คงจะเท่ากันนั่นแหละ อันนี้แบบง่ายๆนะครับ ต่อมาครับ อ่ามันจำเป็นต้องเด้งเข้าเด้งออกแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นผมเขียนไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็มีอะไรครับ channel ก็คือเป็นช่องเลยเป็น channel ปกติเลยนะครับ ก็ตีปุ๊บแบบนี้ก็เป็น channel นะครับ ซึ่งจริง channel กับ flag เนี่ยคล้ายๆกันเพียงแต่ flag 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 คือธงนะครับ ธงก็ด้ามจับจะต้องยาวหน่อย เห็นไหมมันก็หน้าเหมือนหน้าตาเหมือนธงนะ ถ้าเห็นแบบนี้เขาก็เรียกว่าเป็น flag เป็นธงนะครับ อ่ามีอะไรอีก เดี๋ยว ผมขอไปเร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคเนาะ อืม ตรงนี้ครับ pennant นะครับ pennant ก็เป็นธงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันมันเหมือนกับธงที่ อันนี้มันเป็นธงที่แบบว่าปลายของมันเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบเท่ากันใช่ไหมจะเอ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม แต่ตัว pennant นะครับธงของมันเนี่ยมันแหลมอะปลายมันแหลมนะครับ จริงแล้วมันคือการไม่มีอะไรนะครับ จริงแล้วมันคือคือการตีแล้วก็ break out ไปเท่านั้นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปสรุปตอนท้ายให้ครับว่าเรื่องระบบนะครับในการเล่นว่าเข้าออกระยะเท่าไหร่ดีนะครับโอเค